สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอาร์ตคุง คิคิโคโคนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัว เจ้าหญิงพิงกี้เก้ซึ่งอันนี้มันใช้ถ้าอัพถึงเลเวล80 จะใช้แร่790 นะครับสาย splash พลังโจมตี 25,336 นะครับ พลังชีวิต 249,496 นะครับ ความเร็วโจมตีเร็ว ความเร็วในการเคลื่อนไหวเร็วนะครับ เนี่ยเมื่ออัพได้แล้วมันจะมีพลัง ระเบิดเวทมนต์นะฮะ โจมตีคูณ150นะฮะทำลายพื้นที่ต่อวิ28 วินะครับ ซึ่งผมจะไปลุย ด่านอะไรดีไม่รู้สินะ งั้นผมจะไปดูนี้ก่อน นะครับ จำเร็วสิคะเร็ว ท่านผู้ชมฮะรอแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นี่จะมาลุยจากนี้แล้วกัน นะครับ ท่านผู้ชม นี่เราอัพแร่ไปก่อนนะ ครับท่านผู้ชมทุกท่าน พอเราอัพเสร็จใช่ไหมฮะนี่กดไป นี่กดรัวๆกดรัวๆให้มันออกมาเยอะๆแล้วอัดฐานมันให้ระเบิดแตกตูดไปเลยตูดแตก ไปไปฮะ เราเล่นอย่างนี้นี่ผมก็เล่นอย่างนี้นี่แหละ ผมถึงเก็บเวลได้เยอะ ใครส่งโคบี้มาช่วยวะ จะให้รู้นะ เดี๋ยวครับท่านผู้ชม โอ้โห นี่คือเจ้าหญิงที่โหดที่สุดในเดอะคิก นะครับ นี่คือเจ้าหญิงที่โหดที่สุดในการไรเดอร์คิกของข้า กดรัวๆเร็วๆๆกดรัวๆพอ กด เนี่ยนี่คือเจ้าหญิงที่โคตรไรเดอร์คิก มหาคิกเลยนะครับ ไม่ใช้ยังไม่ได้ใช้ของเลยนะเนาะ เจ้าหญิงนี่คือพลังแห่งเจ้าหญิง พิงกี้ ใช่ปะวะ มีสิวด้วยโหนี่ไม่ดีไว้ขี้แมงวันนะโอ้โห เจ้าหญิงพิงกี้
เธอคงไม่แปลกใจเลยใช่ไหม
เราต้องชนะมันให้ได้นะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเลยค่ะ เขากองหน้าเราเริ่มโหดแล้ว
เขาเหมือนฉันมาก
ไม่เหมือน ผู้หญิงคนนั้นไม่มีอะไรเหมือน
นะครับ รอไปเรื่อยๆนะ ตัวเดียวโดดๆเลย เสริมหน่อย เสริมหน่อยเผื่อแพ้
ที่จะมอดไหม้เขาตลอด
นะครับ เสริมมาสองกำลังเสริมอันสุดโหดแข็งแกร่งชิบโหย นี่พอ skill มันติดแล้วคุณอาจจะไม่เห็นกันก็ได้ดู เพราะมันดูงงมาก เพราะมันอยู่หลายตัว แล้วก็ skill โบมอย่างเงี้ย แบบถึงพื้น splash ด้วยนะ splash อย่างโหด โอ้แต่เพื่อนไม่ได้ใช้ ไม่น่าเอาเพื่อนมาเลยเข้าป่าแล้วอ่ะแค่เนี้ยไม่น่าเอาเพื่อนมาเลยอยู่โนโน
ความสุขที่ถูกสวมกอด
โอ้ไม่ซุปเปอร์ลูนาของข้าโอ้ยทำไมวะวันนี้เราจะมารีวิวหรือมาเล่นกันแน่วะเฮ้ยงั้นคนของไอตัวเจ้าหญิงพิงกี้ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ bye bye นะครับท่านผู้ชมอย่าลืมกด like subscribe ด้วยนะงั้นกูไปตบหัวพ่อถุยไม่ใช่ bye bye กด like subscribe แล้วก็